ขอบคุณครับได้ครับผม จากไปเมื่อเดือนกุมภาเกี่ยวจากบ้านนาอำลาบ้านทุ่ง ลาลาบ่เห็นกลับน้ออนงปล่อยให้อายงงมาร้องถ้าจนจอย บอกอายคอยตั้งแต่เดือนห้าให้พี่ไปทางสถานีรถไฟ มิจอยเลยบ่เห็นหอดไงที่ยืนห้องไห้คืนมาซาเขียวเอ้ย โอ้ยนอนไอนอนไอไออนอนเสียงวันว่าน่าเป็นเวลาหลายเดือนอาบานมาหลายมือคือปันขาได้หนีนะได้ให้คือปันขาได้หนีนะได้ให้ได้หนีไกลจากบ้านนั้นมือบ่มือไอเอฟให้นึกว่าจะสั่นขอให้มันเธอกลับส่งขึ้นมาพี่ตัวผมนี่มาเต็มที่บัทาตัวผมนี่มาเต็มที่บัทากันจะบอกขึ้นมาอย่างแต่มุดบอนไว้ว่าตายถึงบ่ลืมเห็นเธอนะให้นึกว่าจะสั่นขอให้มันเธอกลับส่งขึ้นมาบ้านนั้นในมือแต่เธอนี่ไปเที่ยวนั้นในมือแต่เธอนี่ไปเที่ยวซื้อมาน้องเกี่ยวน้ำสกุลปือปือผู้ดินมือบ่ปันออกจากบ้านใส่กระโปรงสีแดงยังแต่กิ้งสอดส่งให้คอยอยู่อ่ำซ้ำใบใบสีหน้าผู้ตาดีครั้งหนึ่งใบสีหน้าผู้ตาดีครั้งหนึ่งใบหัวสีตาตั้งเอกลักษณ์บอกใบผู้จำได้ไงดีว่าเด็กเขียวเกิดมาในชาตินี้ชาตินี้สิมันอยู่มันสิขอลาเมื่อคนไปบนเมืองฟ้า กลับมาเสดอเขียวดื้อพี่ต้องการถึงให้ขึ้นมาหาพี่ จึงเกี่ยวนำสกุลปื้อปื้อสีดำคือมือยังรักซึ้งตรึงใจ ให้บ้านน้องขี้หายสำหรับอายบ่คือนายตัวเธอ รักเดียวมีเพียงเดียวเท่านั้นเดินนะจนเสียงเออน้องได้ยินหรือบ่ ขึ้นมา หาอายสาลาพี่เตรียมใจหาหับของมันแฟนพระออย บ่ได้เกี่ยวมาเป็นเมียบ่คำน้อยชีวิตคอยคงอ่อยละแม่นตาย ใช้ปนอเสียงลำไปส่งใช้ปนอเสียงลำไปส่งไอ้น้องกลับขึ้นตกขึ้นมาบักกันยะไม่มันหักกันอยู่ตอนนั้นเป็นหนึ่งในใจบ่มีไผมาปั่นอสมเกี่ยวคนนี้ผู้ดีโนแฟนอา เอาทักทายสี่ผลงานก่อนล่ำนะครับผม ส่วนส่วนในเจ้าของเนี่ยครับขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผมครับยาวกันโดนเติบเนาะนะครับผมจนน้ำแตกน้ำแตนเลยขึ้นมาหนาวหนาวตอนนี้เหงื่อซึมหรือบ่บ่ซึมนะครับเหงื่อไหลเลยล่ะขนาดห้องกะซีก่อนซีเพลงหนึ่งเนี่ยเดี๋ยว วันนี้ไปใส่มาใส่อยู่นะก่อนอื่นมีเช่นเฉลยขอกราบสวัสดีพี่น้องมิตรแฟนเพลงนะครับพี่น้องชาวบ้านหัวขัวพี่น้องชาวบัวหงพี่น้องราศีสไลอันเป็นที่รักและก็คิดฮอดคิดถึงกับขอบพระคุณไปทางด้านคณะเจ้าภาพของเฮาทุกทุกท่านนะครับเมื่อนี้เป็นงานอุปสมบทอุทิศส่วนกุศลนะครับวิเชนเฉลิมพร้อมด้วยคุณแจ่มนภาดาราทองมีหน้าที่มอบความสุขความบันเทิงให้พี่ให้น้องกับสวัสดีไปทางด้านทั้งคุณพ่อผู้นำคุณพ่อผู้ใหญ่ทีมงานคณะผู้รักษาความปลอดภัยผู้รักษาความสงบทุกๆท่านน้ำกันเนาะ